ได้ปะคอ
กูเลิกแหแล้วสินะ คิวคิวกับอะไร
เป็นยัง ให้คิวสั้น
เออไอ้คิวใส่สองตัวเลย
ให้คิวสั้นนั่นเนี่ย
เมื่อนี้ลูกชายข่อยเราเก่งกันออก
คิวสั่ง ไอ้คิวสั่งเนี่ย
เนี่ยหนากูวะเนี่ย
เห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวกูทายบ้านเนี้ยแจกกูถูกบ้างวะ
โอ้
เป็นอยู่บ่พ่อใหญ่คนเจอสายนะคิว
จำมันจำอยู่เฉย
พี่บ้านที่มาเรื่อง
บ้านก็มายก
โอ้
เออทายเนี่ยปัด
อุ้ยเดี๋ยวปลาคอใหญ่อีกแล้วไทยนั่นน่ะปลาคอใหญ่อีกแล้วน่ะ เฮ้ย เออ
ตาบอดสองข้างในปากอะไร
ตาตาบอดเว้ย
ท่านรถสองตัว
เอาเบิ่งเอาผีนะ
อ่ะ
ตึกปลาตึกปลาตึกปลาอยู่น่ะ มาแม่มาแม่แม่สูงแม่แม่ สิได้กินบ่ปลาเนี่ย มาจับ มันมีปลาอยู่บ่สูง
ปลามีอยู่แต่ว่ามัน
เมื่อกี้สอนไปได้คู่หนึ่งคนเนี่ย สอนไปได้คู่หนึ่งเมื่อกี้ บ้านเฮแตกมั้ง
จังหวะ ใหญ่ ไอ้แตกมาแตก คิดว่าสิแตกป่ะแห โอ้ยจะปุ่น
ใส่รถใส่รถ
เจ้าคือว่าไปต้องกันไปต้องกันเนอะไปไปไปต้องกันเนอะ
เออซ้ำน่ะพ่อแล้ว
บ้านแหหมดเนี่ย
แตกอยู่ซ้ำกันนะซ้ำมันนะ ไปรับมึงกุ้งมึงไปสุดเพื่อจะได้ประคอใหญ่โตว่ะ
หนูมีแนวแก่หนาวดิไปลงกันนะ
โอ้ยเราขาวสุดสุดเบิดบ่เราขาว แม่งก็กระจอก กินเราขาวแม่งเอาเทสูงอาบไปตัวเราขาว ที่จะเอาไปเที่ยวก็เอาเปียว
นอนนอนนอน บ่มันนอนได้
น้ำน้องไม่ใหญ่ ใหญ่พ่อมันอยู่น้ำบ่ที่ให้ที่หน้าเนาะ โอ้ยหอด